พระสงฆ์ ฝันเห็นพระสงฆ์ทำนายว่า ครอบครัวจะร่มเย็นเป็นสุข ตัวผู้ฝันจะมีความก้าวหน้าในเรื่องการงาน ทำมาค้าขายได้กำไร และมีโชคลาภจากการเสี่ยงโชค ถ้าฝันเห็นพระสงฆ์หนึ่งรูป ทำนายว่า คนป่วยในบ้านจะมีอาการดีขึ้น ผู้ฝันได้รับข่าวดีเรื่องการงาน มีผู้ใหญ่ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือเรื่องเงินทอง แต่สำหรับคนมีคู่ ให้ระวังปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกับคนรัก ฝันเห็นพระสงฆ์สองรูป ทำนายว่า มีเกณฑ์ได้ลาภจากการเสี่ยงโชค การค้าขายได้กำไรดี แต่ให้ระวังเรื่องความสัมพันธ์ อาจมีเรื่องให้ร้อนใจ ส่วนคนโสดมีเกณฑ์ได้พบคนถูกใจ ฝันเห็นพระสงฆ์หลายรูป ทำนายว่า คุณจะมีปัญหาหนักใจ ที่ไม่รู้จะปรึกษาใครดี ชีวิตช่วงนี้จะมีอุปสรรคเข้ามาบ้าง อาจจะมีเรื่องร้อนใจจากเพศตรงข้าม ฝันเห็นพระธุดงค์ ทำนายว่า เป็นความฝันที่มีความหมายดี หากเป็นผู้หญิง จะได้พบเนื้อคู่ หากเป็นผู้ชาย จะมีเรื่องที่เป็นข่าวดีเข้ามาในชีวิต ฝันเห็นพระสงฆ์เดินบิณฑบาต ทำนายว่า ท่านจะได้รับโชคจากการเสี่ยงโชค เป้าหมายที่เคยมุ่งหวังไว้ จะประสบผลสำเร็จ เลขเสี่ยงโชค 88 27 78 288 287 289 ขอขอบคุณที่รับชมจนจบ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ และกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดชมคลิปถัดไปของช่องเราค่ะ